แม่ค้าเห็นหน้าว่าซั่นนะคะหนังหน้าแต่กินบ่อิ่มเพิ่นก็แถมให้อีกก้อนหนึ่งเอาอยู่ใส่มาดึงหนังหน้าเหรออ้าย <laughs> ฮะเดี๋ยวเอ่ออ่าสตอรี่สาวน้อยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณยงยุทธนะคะสตาสาวน้อยสตอรี่นะคะ สวัสดีค่ะ คุณเดอะอูดนะคะเอ่อมะนาววสันนะคะน้องวสันหัวเราะฮ่าๆนะคะอ่าสวยครับขอบคุณค่ะวสันนะคะน้องบ่ยองบ่ย่อกับบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเขามาทักทายกันวสันนะคะสวัสดีครับ สวัสดีค่ะอย่าสวัสดีทุกคนเด้อมันเมื่อยอ๋อเอานิดๆหน่อยๆกับพ่อเอาพอหอมปากหอมคอเด้อประสานมีแห้งจางสันเหลือแต่หญ้าหวาน <laughs> อ้อยหวานเบิดเหลือแต่หญ้าหวานว่าซั่นอืมมีแห้งจังถ้าสมมุติว่า มันเครื่องสิฮ้อนบ่ถ้าสมมุติว่าแม่เอาเครื่องเนี่ย ไปไล่แต่ว่าเอาเอาดอกเหมยขึ้นไล่หมอลำมีแห้งจังว่าจั่งใดปรึกษาแหน่เพราะว่าเพลงมันต้องโดนอยู่แล้วใช่เปล่าสตอรี่สาวน้อยหัวเราะฮ่าๆมา <laughs> แม่มาแล้วเอ้ยน้องเว้าถูกบ่เออแต่เงินที่ซื้อข้าวจี่กินก็ยังบ่มีอยู่เอาเงินไปดึงหน้าว่าซั้นง่ายแม่ๆอย่าฟ้าวฮ้ายหลายเถาะ <laughs> เจ๊สายว่าแถวธัญบุรีขายดีว่าซั่นหญ้าหวานโอ้เหรอนะคะว่าซั่นไม่สวยโอ้เหรอนั่งนิ่งๆนั่งนิ่งๆ <laughs> บ่ฮ้ายเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อมาเป็นกำลังใจให้อีหล่าน้อยอีหล่าน้อยกินข้าวจี่ <laughs> นั่งนิ่งๆ <chuckles> แล้งคือบ่เอาตัวใหม่มาแล้วค่ะพี่เดอะอู๊ดทักทายตัวนี้ค่ะพี่คะว่าซั่นค่ะพี่แล้วแต่ได้เบิดถ้าสดชื่น <laughs> ค่ะได้เบิดถ้าสดชื่น พี่เดอะอูดไปหรือยัง พี่เดอะอูดไปยัง พี่เดอะอูดสวัสดีจ้าสตอรี่สาวน้อยมาสันด้วยครับมาสันโอ้พี่เดอะอูดมาสันเอ้าพี่เจ้าคุณไปละบอพี่เจ้าคุณมาสันพี่แก่สวยแต่พี่แก่ไม่ได้ฉีดฟอร์มาลีนเฉยๆอ๋อใช่ลืมฉีดลืมฉีดมาสั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาสั่นเดี๋ยวมือหน้าพี่ก็จะฉีดตัวนี้นะมาสั่นลืมไปมาสั่นฉีดแล้วมันมันเสียตังค์นะถ้าไม่เสียตังค์พี่นี่พี่นี่ฉีดอยู่นะอืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวฉีดเดี๋ยวฉีดเดี๋ยวฉีดอ้าวสตอรี่มาสั่นนะคะ เอฟ ซี สาวน้อยหัวใจหัวใจกอดกอดค่ะมะนาวหัวเราะวาสนะคะเนาะ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อคือตอนแรกน้องมาพามาตลาดแล้วตลาดก็เก็บแล้วเพราะว่าน้องน่ะมาถึงปุ๊บใช่ไหมน้องจะต้องละน้องจะต้องน้องยังไม่ไลฟ์นะคือน้องต้องถ่ายก่อนน้องจะใช้เวลาการถ่ายประมาณสามสิบนาทีอ่ะพี่เลี้ยงหลับแล้วโอ้แล้วเสร็จแล้วพอน้องถ่ายเสร็จน้องถึงจะมาขึ้นไลฟ์ <coughs> เพราะว่าถ้าน้องจะไลฟ์เดินด้วยอย่างเงี้ยมันไม่ได้บางครั้งมันก็ได้หรอกแต่ว่าบางครั้งน้องก็คิดว่าคือน้องถือของพลุงพลังด้วยแล้วก็เวลาน้องแบบคือน้องมาคนเดียวอย่างเงี้ยแล้วน้องก็คือแบบทำทุกอย่างทุกอย่างอย่างเงี้ยคนเดียวหมดเลยประสาทน้องคิดว่าเอามานั่งไลฟ์ดีกว่าเพราะว่าน้องถนัดนั่งไลฟ์ละอ๋อนะคะประสานนานาสำหรับพี่เลี้ยงหลับแล้วนะคะ